ท่านพระสารีบุตรเดิมชื่อว่าอุปติสสะ บิดาชื่อวังคันตพราหมณ์ มารดาชื่อว่านางสารีพราหมณี เมื่อท่านเข้ามาอุปสมบทในพระธรรมวินัยแล้ว เพื่อนสหพรหมจารี พากันเรียกท่านว่า พระสารีบุตร ตระกูลพราหมณ์ของบิดาอุปติสสะมานพเป็นตระกูลที่ร่ำรวย สมบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์ สมบัติ และบริวาร เมื่ออุปติสสะมานพเจริญวัยแล้ว ได้เล่าเรียนศิลปศาสตร์ มีปัญญาเฉียบแหลม เล่าเรียนได้อย่างคล่องแคล่วรวดเร็ว และได้เป็นเพื่อนที่ชอบพอรักใคร่กันกับโกลิตมานพผู้มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน และเป็นบุตรแห่งตระกูลที่ร่ำรวยเหมือนกัน เพราะว่าตระกูลทั้งสองนั้นเป็นเพื่อนกัน มีการติดต่อผูกพันกันมาตั้งแต่ครั้งบรรพบุรุษ อุปติสสมานพและโกลิตมานพได้ไปเที่ยวดูเขาเล่นมหรสพในกรุงราชคฤห์ด้วยกันเป็นประจำ ขณะกำลังชมดูอยู่นั้น ก็เกิดความร่าเริงในเวลาถึงบทสนุก เกิดความสลดใจในเวลาถึงบทเศร้า ถึงตอนชอบใจก็ให้รางวัลนักแสดงด้วย วันหนึ่ง มานพทั้งสองสหายนั้น ได้ชวนกันไปดูมหรสพเหมือนวันก่อนๆ แต่ว่าไม่เกิดความสนุกสนานร่าเริงอะไรเลย คนที่กำลังแสดงอยู่นั้น อีกไม่ถึงร้อยปีก็จะต้องตายกันไปหมด เมื่อมีความคิดตรงกันอย่างนั้น จึงได้พากันไปบวชเป็นลูกศิษย์ในสำนักของสัญชัยปริพาชก และได้เรียนความรู้จากอาจารย์จนหมดสิ้น จนอาจารย์ให้ช่วยสั่งสอนศิษย์คนอื่นๆในสำนักนั้นด้วย แต่สองสหายนั้นยังไม่พอใจกับความรู้เพียงเท่านี้ จึงได้ตกลงทำกติกานัดหมายกัน ออกแสวงหาโมกขธรรม คือธรรมเครื่องหลุดพ้น จากกิเลสต่างๆ อันได้แก่พระนิพพาน และถ้าใครพบโมกขธรรมก่อน ขอให้กลับมาบอกแก่กัน สมัยนั้น พระบรมศาสดาได้ตรัสรู้แล้ว และได้แสดงธรรมสั่งสอนยังสถานที่ต่างๆ เมื่อเสด็จมาถึงกรุงราชคฤห์ และประทับอยู่ที่พระเวฬุวันมหาวิหาร วันหนึ่งท่านพระอัสสชิ ผู้ซึ่งเป็นหนึ่งในพระปัญจวัคคีย์ ผู้ที่พระบรมศาสดาทรงส่งออกไปประกาศพระศาสนา ได้กลับมาเข้าเฝ้า ในตอนเช้าท่านก็ได้เข้าไปบิณฑบาตในเมืองราชคฤห์ อุปติสสะปริพาชกเดินทางไปพบท่านในระหว่างทาง ก็เกิดความเลื่อมใสในจริยวัตรของท่าน และได้ถามถึงครูอาจารย์ พร้อมกับขอร้องให้แสดงธรรมให้ฟังด้วย ท่านพระอัสสชิได้แสดงธรรมมีใจความย่อๆว่า ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุ พระตถาคตทรงแสดงเหตุและความดับแห่งธรรมนั้น พระศาสดาทรงสั่งสอนอย่างนี้ อุปติสสะปริพาชกได้ฟังแล้ว ได้ดวงตาเห็นธรรม คือบรรลุโสดาบัน แล้วกลับไปบอกข่าวเพื่อนโกลิตะ และแสดงธรรมให้ฟังตามที่ได้ฟังมา จนโกลิตะได้ดวงตาเห็นธรรมเหมือนกัน จึงชวนกันไปเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา ครั้นไปลาอาจารย์สัญชัยแล้ว จึงเข้าไปเฝ้าพระบรมศาสดาทูลขออุปสมบท พระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ทรงอนุญาตให้เป็นภิกษุด้วยวิธี เอหิภิกขุอุปสัมปทาทั้งสองคน ครั้นบวชแล้วภิกษุทั้งหลายพากันเรียกท่านว่าสารีบุตรและโมคคัลลานะ หลังจากได้อุปสมบทแล้ว พระบรมศาสดาทรงแสดงพระธรรมเทศนาที่เหมาะแก่อุปนิสัยของพุทธบริษัท พวกภิกษุที่ร่วมฟังธรรมนั้นก็ได้บรรลุพระอรหันต์ก่อน พระโมคคัลลานะอุปสมบทแล้วเจ็ดวัน จึงได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ฝ่ายพระสารีบุตรอุปสมบทแล้วสิบห้าวัน จึงได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ เมื่อพระสารีบุตรอุปสมบทได้สิบห้าวันแล้ว พระบรมศาสดาเสด็จประทับอยู่ที่ถ้ำสุขรขาตา เขาคิชกูฏเมืองราชคฤห์ ปริพาชกคนหนึ่งชื่อทีฆนาคอัคคิเวสนะเข้าไปเฝ้าพระบรมศาสดา แล้วกราบทูลความเห็นของตนว่าข้าแต่พระโคตมะ ข้าพเจ้ามีความเห็นว่าสิ่งทั้งปวงไม่ควรแก่ข้าพเจ้าไม่ชอบใจหมด พระบรมศาสดาจึงตรัสตอบว่า ดูก่อนอัคคิเวสนะ ถ้าอย่างนั้นความเห็นอย่างนั้น ก็ต้องไม่ควรแก่ท่าน ท่านต้องไม่ชอบใจความเห็นอย่างนั้น ครั้นตรัสดังนี้แล้ว ก็ทรงแสดงทิฏฐิสามอย่างให้ปริพาชกนั้นเห็นว่าเป็นโทษ และแนวทางละทิฏฐิสามอย่างนั้น ลำดับนั้น ทรงแสดงอุบาย เครื่องไม่ยึดมั่นอีกต่อไป ขณะนั้นพระสารีบุตรนั่งถวายงานพัดอยู่ ได้ฟังพระเทศนาที่ตรัสแก่ทีฆนาคปริพาชก แล้วใช้ปัญญาพิจารณาตามพระเทศนานั้น จิตก็หลุดพ้นจากอาสวะไม่ยึดมั่นถือมั่นด้วยอุปาทาน ส่วนทีฆนาคปริพาชกได้เพียงดวงตาเห็นธรรม หมดสิ้นความเคลือบแคลงสงสัยในพระพุทธศาสนา แล้วทูลแสดงตนเป็นอุบาสก ท่านพระสารีบุตรเมื่อได้บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว ปรากฏว่าท่านเป็นผู้มีปัญญาเฉลียวฉลาด ได้เป็นกำลังสำคัญของพระบรมศาสดา ในการประกาศพระศาสนา พร้อมกับได้รับตำแหน่งเป็นอัครสาวกเบื้องขวา พระพุทธองค์ทรงยกย่องว่า เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในทางมีปัญญามาก สามารถแสดงพระธรรมจักรและอริยสัจสี่ได้กว้างขวางพิสดารเหมือนกับพระพุทธเจ้า ท่านพระสารีบุตรยังมีคุณความดีอีกหลายประการ ที่พระพุทธเจ้าทรงยกย่อง ในที่นี้จะขอกล่าวไว้เฉพาะที่สำคัญ คือ หนึ่ง ทรงยกย่องว่าพระสารีบุตรเป็นผู้มีความอนุเคราะห์เพื่อนบรรพชิตด้วยกัน มีตัวอย่างเช่นเมื่อครั้งพระบรมศาสดาประทับอยู่ที่เมืองเทวทหะ พวกภิกษุพากันไปเฝ้าพระบรมศาสดา พร้อมกับทูลลาจะไปชนบท พระองค์ตรัสให้ไปลาพระสารีบุตรก่อน เผื่อว่าท่านพระสารีบุตรจะได้แนะนำสั่งสอนในการไปและการประพฤติปฏิบัติตัวในชนบทนั้น จะได้อยู่กันอย่างสำราญ ไม่มีความเดือดร้อนเสียหายเกิดขึ้น สอง ทรงยกย่องว่าพระสารีบุตรเป็นคู่กับพระโมคคัลลานะ คือเป็นอัครสาวกฝ่ายขวาและฝ่ายซ้าย ตามที่ตรัสตอนหนึ่งว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายคบกับสารีบุตรและโมคคัลลานะเถิด เพราะเธอเป็นคนมีปัญญาอนุเคราะห์เพื่อนบรรพชิตทั้งหลาย สารีบุตรเปรียบเหมือนมารดาผู้ให้กำเนิด โมคคัลลานะเปรียบเหมือนนางนมผู้เลี้ยงทารกที่เกิดแล้ว สารีบุตรย่อมแนะนำให้ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล โมคคัลลานะย่อมแนะนำให้ตั้งอยู่ในคุณเบื้องบนที่สูงกว่านั้น เพราะเหตุนี้เอง จึงมีคำยกย่องพระสารีบุตรว่าเป็นอัครสาวกฝ่ายขวา พระโมคคัลลานะเป็นอัครสาวกฝ่ายซ้าย สาม มีคำเรียกเพื่อยกย่องพระสารีบุตรอีกอย่างหนึ่งว่าพระธรรมเสนาบดี ซึ่งเป็นคู่กับ พระบรมศาสดาว่าพระธรรมราชา สี่ พระสารีบุตรมีปฏิภาณในการแสดงพระธรรมเทศนา คือชี้แจงแสดงให้ผู้ฟังเข้าใจได้ชัดเจน มีตัวอย่างคือ พระยมกะมีความคิดเห็นว่าพระขีณาสพ ตายแล้วดับสูญ พวกภิกษุคัดค้านว่าเห็นอย่างนั้นผิด พระยมกะไม่เชื่อ แต่พวกภิกษุไม่อาจเปลื้องพระยมกะจากความเห็นนั้นได้ จึงเชิญพระสารีบุตร ไปช่วยชี้แจงแสดงให้ฟัง พระยมกะจึงหายความสงสัยนั้น ห้า พระสารีบุตรเป็นผู้มีความกตัญญูกตเวที ตัวอย่างเช่น ท่านได้ฟังธรรม จากพระอัสสชิจนได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน แล้วมาอุปสมบทในพระพุทธศาสนา ตั้งแต่นั้นมาท่านนับถือพระอัสสชิว่าเป็นอาจารย์ ทำการเคารพกราบไหว้อยู่เสมอ พอทราบว่าพระอัสสชิอยู่ทิศทางใด ท่านก็จะทำการยกมือไหว้ และนอนหันศีรษะไปทางทิศนั้น อีกเรื่องหนึ่ง ท่านเป็นผู้ช่วยเหลือให้ราธพราหมณ์ ผู้ต้องการจะอุปสมบทในพระพุทธศาสนา แต่ไม่มีพระรูปใดยอมบวชให้ จนในที่สุดพระสารีบุตร ระลึกถึงอุปการะคุณที่ราธพราหมณ์ถวายข้าวหนึ่งทัพพี ในสมัยที่เข้าไปบิณฑบาตในเมืองราชคฤห์ จึงช่วยเหลือให้ได้บวชตามประสงค์ อันหนึ่งท่านพระสารีบุตร นับได้ว่าเป็นกำลังสำคัญของพระบรมศาสดา ในการประกาศพระศาสนาในสถานที่ต่างๆ พระสารีบุตรนั้นนิพพานก่อนพระบรมศาสดา แต่ก่อนจะนิพพาน ท่านพิจารณาเห็นว่า สมควรที่จะนิพพานในห้องที่ตนเองคลอดจากท้องมารดา เมื่อคิดเช่นนั้นจึงเข้าไปกราบทูลสมเด็จพระบรมศาสดา แล้วเดินทางไปกับพระจุนทะ ผู้น้องชายพร้อมด้วยบริวาร เมื่อไปถึงบ้านเกิดแล้ว ท่านก็เกิดเป็นโรคท้องร่วงในคืนนั้นเอง ในเวลาที่ท่านกำลังอาพาธอยู่นั้น ก็ได้เทศนาโปรดมารดาจนได้บรรลุ เป็นพระโสดาบัน พอเวลาใกล้รุ่งของคืนวันเพ็ญเดือนสิบสอง ท่านก็ดับขันธปรินิพพาน พอรุ่งขึ้นพระจุนทะ ผู้เป็นน้องชาย ก็ได้ร่วมกับญาติทำฌาปนกิจสรีระของท่าน แล้วเก็บอัฐิธาตุนำไปถวายพระบรมศาสดา ซึ่งพระองค์ประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร ในเมืองสาวัตถี พระพุทธองค์โปรดให้ก่อเจดีย์บรรจุอัฐิธาตุของพระสารีบุตรไว้ ณ พระเชตวันมหาวิหารนั้น